ติดอยู่ในโลก มายา มาเที่ยวทะเล ทะเลเราอะดูสิ มีแต่แบบเนี้ยเนี่ย เดินเล่นกัน <laughs> นี่วันนี้เราจะมาหาหอยแครง เราเจอแล้ว นี่ ดูนี่นะ เดี๋ยวพี่ชัยจะทุบมันออกมา แตกแล้ว อึ๊บ นี่ออกมาแล้วเนี่ยดูสิ ตัวใหญ่ๆเลย ลัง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 บอมตัวนี้ตัวโคตรใหญ่เลยบอม <laughs> โคตรใหญ่เลยตัวเนี้ย <laughs> เนี่ยนะดูสิ หอยแครง ตัวใหญ่ๆนี่ หาหอยทะเล หอยทะเลหอยแครง หายไปไหนหมดแล้วว่าตัวใหญ่ๆอ่ะนี่ใหญ่ป่ะวะ นี่เหมือนจะมี ตัวเล็กๆ <laughs> ตัวใหญ่ไม่มีแล้ว ว้าว ไม่มีมีตัวเล็ก หาที่มันแบนๆดีกว่า หาตัวแบนๆทุบดีกว่า ตัวแบนๆ ตัวแบนๆอยู่ตรงไหน เจ็บช้ำเจียนตายเจอแล้ว นี่โอ้ย ก็มาดิครับ เนี่ย
ธรรมดา
อ้าวกองอยู่ไหนวะ นี่อยู่ในตัวนึงเพื่อนแต่อยู่ในน้ำ เอาไปชิมก่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาล่ากัน ตึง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  ว้าย โอ้โห บักเองเลย เดี๋ยวเราจะลอง กินสดๆดูหนึ่งตัว จะเป็นยังไง เอาตัวเล็กๆ เราจะมาลองกินดูดิมันจะอร่อยเปล่าวะ ตกไม่ได้กิน <laughs> เดี๋ยวมาล้างหอย เดี๋ยวมันจะชิมดูก่อนนะครับ ล้างก่อน อือหือ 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 รสชาติ อือหือ รสชาติแบบ